ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกกตเนี่ยต้องมีกลไกที่จะเอามาเสริมด้วย ซึ่งกลไกนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็มีนะก็คือผู้ตรวจการการเลือกตั้งไงครับ
ค่ะ เออแต่ไม่เห็นบทบาทเลยนะ
นะ เราแทบไม่เห็นบทบาทเลยผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ย
เออ เดี๋ยวนะชื่อเขาอะไรนะคะตำแหน่งอะไรนะคะ
ครับ
ผู้ตรวจการ
ผู้ตรวจการ การเลือกตั้ง
การเลือกตั้ง
หายไปไหนจิตดีกดกระดิ่งเรียกเขาหน่อย
ไม่ ไม่เห็นไม่เห็น
เออ
หายไปไหน
มาหน่อยครับมาหน่อยช่วยมาหน่อย
ผู้ตรวจการการเลือกตั้ง
มาหน่อย ครับ
พี่ก้าเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
เออ
แล้วที่ผ่านมาเราได้ยินแต่ชื่อของใคร
<laughs> เดี๋ยว
เลขาธิการกกต
ลุงแหวง
ครับ ลุงแหวงเนี่ยได้ยินบ่อยสุดแล้ว
ลุงแหวง เออ
คนเดียวเลย
ลุงแหวง
คุณแสวงบุญมี
ออกมารับหน้าเสือทุกอย่างเอาเอาง่ายๆน้ำไม่
ครับ
เอ็นดู
ไหลไฟดับเออหีบไม่พร้อมสถานที่ไม่พร้อมโทรหาโทรหาแสวงโทรหาแสวง
เออ ครับ เอ้า สั่นกระดิ่งลุงแหวงอยู่ไหน
เอ้านี่
เอาจริงๆ เอ็นดูกันนะ
ท่านเนี่ย
จริง
คือน่าเห็นใจ
คือ ท่านเห็นใจท่านเลขาแสวงเพราะว่าท่านเนี่ยต้องรับหน้าเสือทุกอย่างไง
เออ
เอาจริงนะ
ค่ะ
แล้วกฎหมายกกตฉบับใหม่เนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเลขา
ครับ
กับอยู่ที่สำนักงานนะครับในอดีตนั้นเนี่ยกฎหมายกกตให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้งทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่กฎหมายกกตฉบับใหม่นั้นเนี่ยกรรมการเนี่ยเป็นเหมือนบอร์ดนโยบาย
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือกำกับดูแลอะไรต่างๆแต่คนทำเนี่ยคือสำนักงานและเลขาไงมันเกิดอะไรปุ๊บจนตอนนี้หลายคนนึกว่าลุงแหวงนี่เป็นประธานกกต
<laughs> จริงๆเขาเผยมาคณะการทำงานจะมีเยอะมีหลายคนด้วย
ไม่ใช่นะลุงแหวงเป็นเลขาครับ ครับ ใช่ใช่
เจ็ดคนนะคะ
ใช
เจ็ดค่น
ใช่ไหมทั้งหมด